ส่วนความคืบหน้ากรณี10ตำรวจตรีนรวิชญ์ที่ซิ่งบิ๊กไบค์พุ่งชนคุณหมอกระต่ายจนเสียชีวิตขณะที่เดินข้ามทางม้าลายเมื่อวานนี้เจ้าตัวได้เดินทางไปรับทราบข้อหาเพิ่มเติมนะครับรวมตอนนี้คือ9ข้อหาแล้วขณะที่คุณพ่อของหมอกระต่ายยืนยันว่าตั้งแต่เกิดเหตุผู้ต้องหายังไม่เคยมาเยียวยาเลยครับ ทั้ง9ข้อหาที่10ตำรวจตรีนายนี้เข้ารับทราบข้อหากับพนักงานสอบสวนสน.พญาไทนะครับก็คือตามหน้าจอเลยครับ 1. ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนผู้อื่นถึงแก่ความตาย 2. นำรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาใช้ 3. ขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย 4. ไม่ปฏิบัติตามเครื่องหมายบนพื้นทางไม่หยุดรถให้คนข้าม 5. ใช้รถที่ไม่ได้เสียภาษีประจำปี 6. ส่วนควบของรถไม่ครบถ้วนตามกฎหมาย 7. ใช้รถไม่มีพรบประกันภัย 8. ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและ 9. ขับขี่รถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด ขณะที่วันนี้คุณพ่อและคุณแม่ของหมอกระต่ายพร้อมกับทนายความเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.พญาไทเพื่อให้ปากคำในฐานะพยานฝ่ายผู้เสียหายซึ่งนายแพทย์อนิรุทธเปิดเผยว่าอยากให้คดีของลูกเป็นบทเรียนของสังคมกฎหมายควรมีการลงโทษขั้นสูงสุด อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากที่ผ่านมาคดีลักษณะนี้ตนรู้สึกว่าการลงโทษยังเบาไปและหลังเกิดเหตุคุณพ่อของหมอกระต่ายยังบอกด้วยนะครับว่าผู้ต้องหายังไม่ติดต่อรับผิดชอบอะไรเลยแค่แสดงตัวว่าไม่ได้หนีไปไหนและขอขมาเท่านั้นไปฟังเสียงคุณพ่อหมอกระต่ายครับ
การลงโทษผู้กระทำผิดเนี่ยควรจะลงในขั้นสูงสุดเพราะว่ามีผลกระทบต่อวงกว้างของประเทศโดยเฉพาะชนคนดีที่ยังมีคุณค่าทางสังคมอีกมากมายซึ่งมันล่วงเวลาล่าช้าตั้งแต่อุบัติเหตุจนถึงทางญาติทางผู้เกี่ยวข้องทาง ผู้ใกล้ชิด ต้อง พยายามสอบหากันเองถึงได้รู้ว่าเป็นตัวของหมอกระต่ายอันนั้นต้องใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงผมว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ มันน่าจะอยู่ในเรื่องของการ ดูแลประชาชนให้ดีกว่านี้
ส่วนคุณแม่ของหมอกระต่ายบอกว่ายังเป็นห่วงคดีนะครับที่ยังไม่ได้รับความยุติธรรมโดยทนายความบอกว่าในอนาคตจะมีการฟ้องแพ่งกับผู้ต้องหาอย่างแน่นอน สำหรับความคืบหน้าของคดีตำรวจบอกว่าพยานหลักฐานทั้งหมดใกล้จะครบถ้วนแล้วคาดว่าจะส่งให้อัยการพิจารณาสั่งฟ้องในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ได้ครับ